สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องลูกทุ่งบ้านนอกเหมือนเคยนะครับวันนี้เอาสาระดีๆมาฝากเรื่องแตรลมไฟฟ้ามาให้ชมกันนะครับ ดีกว่าแตรเดิมๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบแตรลมนะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กดให้ฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ฟังนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ ใช้ได้ไหมครับ การต่อยังไงนะครับต่อไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอธิบายให้ฟังนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ทำเป็นแล้วนะครับก็ปล่อยผ่านนะครับอันนี้แนะนำสำหรับท่านที่อยากติดแตรไฟฟ้านะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะต่อยังไงเพราะว่าเราซื้อมามันจะมีรีเลย์มาให้หนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เมื่อก่อนตรงนี้จะมีแตรนะครับรุ่นรุ่นรุ่นของผมนี่เป็นสามหกแรงนะครับ ก็ผมก็ถอดแตรออกนะครับแต่ผมถอดสวิตช์แตรมามาใส่รีเลย์แทนนะครับเป็นตัวเปิดสวิตช์เมื่อเรากดสวิตช์จาก ปุ่มด้านหน้านู้นนะครับเมื่อเราเปิดแตรสัญญาณมันก็จะมานี่นะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแตรเรากดปุ๊บแตรมันก็จะดังเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นแตรลมนะครับผมก็เลยเอารีเลย์มาไว้ตรงนี้แทนนะครับส่วนสวิตช์ผมก็เอามาใส่เป็นตัว เป็นตัวเปิดไฟให้ไฟสิบสองโวลต์วิ่งผ่านรีเลย์ตรงๆไปเข้ากับปั๊มลม แตรไฟฟ้านะครับก็คือผมจะมาเข้าขานะครับรีเลย์มันตัวนี้ไม่มีสี่ขานะครับมันมีมีขาสามสิบกับแปดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ขาห้าสิบ ห้าสิบห้าห้าสิบหกหกสิบห้าหรือหกสิบหกผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือ หกสิบห้าหกสิบหกเนี่ยจะเป็น เป็นสวิตช์เปิดรีเลย์ให้ทำงานนะครับส่วนผมจะเอา สวิตช์จากแต่เดิมครับเข้าที่หกสิบห้าหกสิบหก ห้าสิบหกหรือห้าสิบห้านี่แหละครับผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปิดดูอีกทีนะครับถ้าซื้อมาแล้วนะครับส่วนไฟนะครับไฟจากแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่เนี่ยผมเอาเข้า เข้าขานี้นะครับขาที่สามสิบนะครับขาที่สามสิบแล้วก็ออกที่ แปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ดก็คือสาย สายนี้นะครับสายนี้ สายนี้นะครับ เป็นสายไฟนะครับส่วนไอ้ตัวสีขาวๆมีหน้าที่ทำอะไรนะครับมีหน้าที่ รับสัญญาณมาจากสวิตช์แตรนะครับให้ยกรีเลย์ทำงานนะครับตัวนี้เพื่อให้ไฟออกไปหาแตรลมนะครับ นะครับส่วนผมต่ออย่างนี้นะครับสายกาวผมก็ต่อกับขั้วแบตเลยเพราะว่าผมมีสายแบบนี้มานะครับก็เลยต่อตรงนี้เลยครับ ปกติไม่ต้องต่อมานี้ก็ได้ครับต่อกับโครงรถก็ได้ครับสำหรับไฟที่ออกมาจากจากปั๊มจากรีเลย์นะครับ สายลบที่ผมต่อให้เห็นตรงขั้วแบตก็คือมาเข้าขั้วลบนะครับเข้าขั้วลบมันจะมีเขียนบอกตูดตูดปั๊มลมนะครับมีแต่เอ่อ มีบอกว่าเป็นเป็นขั้วขั้วลบนะครับก็เอาเข้าตรงนี้เลยครับส่วนบวก ก็เอาเข้าบวกเลยนะครับสำหรับแตรก็ต่อไม่ยากครับก็ต่อสายลม ต่อสายลมเข้าแตรเลยนะครับก็แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็ก็ดูอย่างแบบผมก็ได้หรือทักมาทาง YouTube ก็ได้ครับ สำหรับท่านไหนที่ทำเป็นแล้วก็ก็ดูผ่านๆไปนะครับอันไหนอธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับรีเลย์ผมก็อาจจะจำขาผิดหรือยังไงก็ เปิดดูอีกทีนะครับ แต่ผมจำแน่ๆคือขาสามสิบเนี่ยผมใส่สายไฟสามสิบกับแปดสิบเจ็ดนะครับ ส่วนสายสวิตช์นี่ห้าสิบหกหรือว่า หรือห้าสิบห้าหรือหกสิบห้าหรือหกสิบหกนี่แหละครับ ผมไม่ได้เปิดดูนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ นะ ส่วนสายไฟคือเอาง่ายๆคือมันจะตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสายไฟก็จะเป็นสามสิบ สามสิบแปดสิบเจ็ดนะครับ ที่เหลือเป็นสายสวิตช์นะครับ ครับสำหรับท่านไหนเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องน้อยๆช่องลูกทุ่งบ้านนอกของผมวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ